เพื่อนก็มีตั้งหลายพันคนเนาะพี่น้อง ได้คลิปละ100 200ก็ยังดีครับพี่น้องเนาะ ยายจัน มาละพี่น้อง เลยเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาเด้อ ซอยเหลือกันพี่น้อง บ่ขมเด้อพี่น้อง บ่ขมมันก็นิ่ม ไม่อยากกินข้าวปุ้นนี่ กินมือบ่เป็นคือ มะระขี้นกเฮาซะอีกขมกว่า โอ้ หิวเด้อพี่น้องมา แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ แม่ยายจันลืมผ้าเช็ดปากมาพี่น้อง กินเลอะๆเทอะๆคือเด็กน้อยนะ แม่ยายจันก็ได้ แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ แม่ยายจันลืมผ้าเช็ดปากมาพี่น้อง กินเลอะๆเทอะๆคือเด็กน้อยนะ แม่ยายจันก็ได้ มะระขี้นกเฮาซะอีกขมกว่า โอ้ หิวเด้อพี่น้องมา มื้อนี้กินขนมจีนพี่น้อง อยากกินแต่หลายมื้อแล้วพี่น้องบ่ได้กิน มีแนวอื่นก็กินแนวอื่นไปก่อนสิแหมพี่น้อง ก็เลยบ่ได้กินจักเทื่อ มื้อนั้นต้มอันตีนไก่ไว้พี่น้อง ลืมคาว ข้าไปเป็นใจกำลังใจให้หมู่ ตีนไก่ใหม่พี่น้อง อัดทดพี่น้อง บ่ขมเลยพี่น้อง บ่ขมมันก็นิ่ม อันแต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดดอกพี่น้อง แม่ยายจันมักเผ็ด ลืมเอาพริกป่นมาใส่อีกแล้ว เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง ครีเอเตอร์เฮา เฮาบ่เป็นกำลังใจให้กัน มัน โอ้หิวเด้อพี่น้องมา อันแต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดดอกพี่น้องแม่ยายจันมักเผ็ดลืมเอาพริกป่นมาใส่อีกแล้ว อื้อหือ ยั่วๆจ้ะยั่วๆ ยั่วๆพี่น้องยั่วๆ แม่ยายจันเจ้าก็ได้ ถ้าได้จับโทรศัพท์แล้วลืมไปหมดแล้วพี่น้อง ให้แน่แต่ยืนเฝ้านะพี่น้องเนาะมาจ้ามากินนำกันใช่ก็คลิปละ10ละ20อยู่เด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะมื้อนั้นต้มอันตีนไก่ไว้พี่น้อง ลืมข้าว ข้าไปเป็นใจกำลังใจให้หมู่ ตีนไก่ใหม่พี่น้อง เลยเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาเด้อ ซอยเหลือกันพี่น้อง โอ้หิวเด้อพี่น้องมา มะระขี้นกเฮาซะอีกขมกว่า แซ่บคักพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ แม่ยายจันลืมผ้าเช็ดปากมาพี่น้อง กินเลอะๆเทอะๆคือเด็กน้อยนะแม่ยายจันก็ได้ ใช่ก็คลิปละ10ละ20อยู่เด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ โอ้หิวเด้อพี่น้องมา ยั่วๆจ้ะยั่วๆ ยั่วๆพี่น้องยั่วๆบ่ขมเลยพี่น้อง บ่ขมมันก็นิ่ม แซ่บคักพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ แม่ยายจันลืมผ้าเช็ดปากมาพี่น้อง กินเลอะๆเทอะๆคือเด็กน้อยนะแม่ยายจันก็ได้ แซ่บคักพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ แม่ยายจันลืมผ้าเช็ดปากมาพี่น้อง กินเลอะๆเทอะๆคือเด็กน้อยนะแม่ยายจันก็ได้ ใช่ก็คลิปละ10ละ20อยู่เด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ มะระขี้นกเฮาซะอีกขมกว่า มะระขี้นกเฮาซะอีกขมกว่า บ่ขมเลยพี่น้อง บ่ขมมันก็นิ่ม ยั่วๆจ้ะ ยั่วๆ ยั่วๆพี่น้อง ยั่วๆ ใส่น้ำอีกก่อนพี่น้อง น้ำหน่อย มะระขี้นกเฮาซะอีก ขมกว่า คือผู้เพิ่นถนัดเด้พี่น้อง แม่ยายจันถนัดใส่ช้อน พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มาจ้า ทักทายก่อนบ่าย ก่อนเที่ยงพี่น้อง ยั่วๆ หอมห่วยๆ ตีนไก่ ใส่ได้เป็นบางตีน ซื้อตีนไก่มาครึ่งกิโล ใส่ได้สองสามตีนนี่พี่น้อง ที่เหลือนั่นไหม้หมด <laughs> หอมห่วยๆ ตีนไก่ ใส่ได้เป็นบางตีน ซื้อตีนไก่มาครึ่งกิโล ใส่ได้สองสามตีนนี่พี่น้อง ที่เหลือนั่นไหม้หมด <laughs> อันแต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดดอกพี่น้อง แม่ยายจันมักเผ็ด ลืมเอาพริกป่นมาใส่อีกแล้ว อื้อหือ บ่คือผู้เพิ่นเก่งดอกพี่น้อง บ่คือผู้เพิ่นเก่ง ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นก็หยุดวิดีโอไว้ได้นะพี่น้อง เลยเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาเด้ ซอยเหลือกันพี่น้อง แม่ยายจันเจ้าก็ได้ คันได้จับโทรศัพท์แล้วลืมไปหมดแล้วพี่น้อง ให้แน่แต่ยืนเฝ้านะพี่น้องเนาะ มาจ้า มากินนำกัน แม่ยายจันเจ้าก็ได้ คันได้จับโทรศัพท์แล้วลืมไปหมดแล้วพี่น้อง ให้แน่แต่ยืนเฝ้านะพี่น้องเนาะ มาจ้า มากินนำกัน พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มาจ้า ทักทายก่อนบ่าย ก่อนเที่ยงพี่น้อง ยั่วๆ มื้อนั้นต้มอันตีนไก่ไว้พี่น้อง ลืมคาว คาไปเป็นกำลังใจให้หมู่ ตีนไก่ไหม้พี่น้อง อันแต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดดอกพี่น้อง แม่ยายจันมักเผ็ด ลืมเอาพริกป่นมาใส่อีกแล้ว อื้อหือ มื้อนั้นต้มอันตีนไก่ไว้พี่น้อง ลืมคาว คาไปเป็นกำลังใจให้หมู่ ตีนไก่ไหม้พี่น้อง แม่จันเจ้าก็ได้ ถ้าได้จับโทรศัพท์แล้วลืมไปหมดแล้วพี่น้อง ให้แน่แต่ยืนเฝ้านะพี่น้องเนาะ มาจ้า มากินนำกัน แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ แม่จันลืมผ้าเช็ดปากมาพี่น้อง กินเลอะๆเทอะๆ คือเด็กน้อยนะ แม่จันก็ได้ แม่จันกินข้าวปุ้นนี่ กินมือบ่เป็นคือ ใส่น้ำอีกก็พี่น้อง น้ำหน่อย เพื่อนก็มีตั้งหลายพันคนเนาะพี่น้อง ได้คลิปละ 100 200 ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ อันแต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดดอกพี่น้อง แม่จันมักเผ็ด ลืมเอาพริกป่นมาใส่อีกแล้ว อื้อหือ